ครับวันนี้อีกวันหนึ่งนะฮะที่เรามาที่งานเกษตรแฟร์นะฮะ ตั้งใจจริงๆที่เราจะมาโซนจีนะฮะ โซนจีตรงนี้เป็นโซนที่ขายเครื่องเรื่องอร่อยนะฮะจะเป็นอ่าส่วนใหญ่แล้วตรงนี้นะฮะที่ขึ้นชื่อนะฮะ กระเทียมหัวหอมจากศรีสะเกษฮะดงนี้ทั้งดงนะตรงเนี้ยมีกระเทียมและหัวหอมเรียงรายนะนี่นำไปดูนะเขาบอกว่าแต่ละปีแต่ละปีเกษตรกรบางรายเนี่ย ปลูกหัวหอม ตั้งใจที่จะมาขายที่งานเกษตรแฟร์โดยตรงนะฮะไม่ได้ทำตลาดที่อื่นเลยนะก็เลยมาขายที่นี่บางเจ้าก็ได้เงินเป็นแสนนะฮะเป็นแสนแต่ละแต่ละงานนะบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย เฉพาะกระเทียมอย่างเดียวนี่ก็ได้เป็นสิบสิบล้านนะฮะเอ้ยกระเทียมหัวหอมเป็นสิบสิบล้านนะเราไปดูกันนะ ว่ามีหอมอะไรบ้างกระเทียมอะไรบ้างมันเป็นยังไงนะ มาร้านแรกเจอนะฮะ โอ้โห นี่นะหอมแดงตัวใหญ่นะ ร้านแรกเลยนะ อันนี้โอ้โห เขาว่านะเป็นหัวหอมแดงบอมเบย์นะฮะปลูกในไทยเราเนี่ยนะปลูกที่ศรีสะเกษนี่นะถ้าเทียบกับในในคู่ๆนี่ให้ดูนะ นี่ของไทยเรานี่ นะ ขายไม่แพงนะ สามโลร้อยนะ นี่นะนี่ก็กระเทียม ศรีสะเกษโลละร้อยนะนี่นะนี่ดงนี้ทั้งดงเลยนะ ทั้งดงเลยจะเป็น หอมแดงอ้อเจ้านี้เจ้านี้ก็มีหอมแดงอ่า หอมแดงบอมเบย์ด้วยเนาะอ่านี่ก็มีนี่นะ อันนี้ก็ อันนี้กระเทียมหัวใหญ่นี่นะกระเทียมหัวใหญ่ โลร้อยสี่สิบโลร้อยสามสิบเป็นดงเลยฮะดงตรงนี้ดงหัวหอมมันนี่นะ ดงกระเทียมเลยนะ นี่นะ นี่กระเทียมนี่หัวใหญ่นะหัวใหญ่ นี่นะ อันนี้มีกี่กีบนะลูกเนี่ย
จ้าลูก
มีกี่กีบเนี่ย
มันมันไม่เท่ากันหรอกค่ะ
เหรออ๋อ
มันแล้วแต่แล้วแต่จะเป็นของมันเอง
ปีนี้เอามาเยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่
เหรอกี่ตัน
เนี่ยนี่สองแค่เนี้ย
อืม แล้วเป็นไงยอดขายดีไหม
ไม่ดีไม่ดีเหมือนเดิม
เหรอเพราะว่า
คนซื้อน้อย
หรือว่าเพราะยังต้นๆอยู่คนอาจจะมาซื้อใกล้ๆงานจบหรือเปล่า
ไม่แน่
อืม
ไม่รู้แต่ ขายไม่ดีเท่าเดิม
อืม เออนี่นะ นี่คนก็มาซื้อก็คึกคักอยู่นะฮะ โอ้โหนี่กระเทียมล้วนๆเลยนะฮะ อันนี้กลีบโตแกจัดแห้งๆโลละ แปดสิบหรือเก้าสิบบาท อันนี้หัวหอมก็ หัวหอมถูกนะ นี่นะ นี่กระเทียม โลละเจ็ดสิบก็มีนะ นี่แหละ โอ้ ปีนี้เป็นไงครับขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
อ๋อเจ้านี้ขายดีนะ คาดว่าหมดไหมเนี่ยปีทั้งหมดเนี่ยหมดไหมงานเนี่ย
น่าจะหมด
เออ
ไม่หมดก็ต้องหมดอ่ะ ในวันนี้ขอให้หมดนะคะ
อืม นี่นะ บางก็แล้วแต่บางเจ้า
เบลเลอร์เลย
<laughs> แล้วแต่บางเจ้าบางคนก็ขายดีมันก็ไม่แล้วแต่ร้านนะฮะถ้าเอาของดีๆมาก็ขายดีนะก็ธรรมดา ปีนี้เอามาเยอะไหมครับ
ไม่ค่ะไม่
มามาเท่าไหร่
เจ็ดล้านค่ะ
เจ็ด
เจ็ดสวน
เจ็ดสวนเหรอเจ็ดสวนนี่กี่ตันทั้งหมด
ก็หลายตันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเจ็ดสวนนี่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ก็เจ็ดสวนสิบถึงสิบตันไหม
ประมาณ
อ๋อวันนี้ที่มาออกในปีนี้ก็ เจ็ดสวนฮะเนี่ยเจ็ดสวนฮะที่มาเนี่ย โอ้แต่ร้านนี้คือคักฮะขายดีนะ
จ้าขายดี
โอ้ขายดีนะนี่อันนี้มาจากศรีสะเกษ
จ้าสีเกตจ้า
เอออำเภออะไรครับ
อำเภอยางชุมน้อย
อ๋อยังทุ่งน้อยศรีสะเกษฮะเอออันนี้ขายร้านนี้ขายดีนะ นี่นะดูนะ แบบนี้นะเออแล้วแต่ร้านนะบางร้านก็ขายดีนะบางร้านก็ อาจจะไม่ดีขึ้นอยู่กับคุณภาพที่เราเอามานะฮะนี่นะ แต่ดูนี่ก็ก็คึกคักฮะเนี่ยดงนี้ก็คือ
ดงกระเทียม
กระเทียม ดงกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะฮะหอมแดงปีนี้แปลกมีเจอหอมลูกเริ่มซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าหอมแดงสายพันธุ์บอมเบย์ครับ